ครับ อืม
แซ่บบ่
แม่แบบ
นี่ครับพอซิ่งครับ
น่า
พอซิ่งกินสมวายต้นการยำละยำละ
ไม่นางตาตายังกินไม่เป็น
อืมต้นกล้าอยากกินด้วย
ยายกินปะ ไม่
ไอ้พักกินเลย
อ้ายกินก็อยากนำอ้ายตัว
บ่ ดูรอ
เห็นอ้ายกินก็อยากนำเอ้ยตัว
บ่ดูกินกินละ
เห็นอ้ายกินก็อยากนำเอ้ยตัว
โอ้ไอ้พักโชว์ดิกินเลยอำเลย
ไม่
กินบ่ทันได้เป็นดอก
ยูกินเลย อาม
อืม
บ่บ่ยูกินบ่เป็นบ่นี่
กินเป็นอะไรเนาะ
บ่ยูกินบ่เป็น
เป็น
บ่ บ่ยูลอง ลองเดี๋ยวเบิ่ง หรือว่ากินได้บ่
แต่
อ้าว
ไอ้พัดลองซิมเบิ่ง
พอกินอยู่บ่ เผ็ดอยู่บ่
กิน เป็ด
เนี่ย โอ้ว่าเผ็ดก็กินอยู่
พอซิ่งแซ่บบ่
ใส่กะปิใช่บ่
อืม นี่อันเหลืองๆนี่จังคงอยู่ อืมอันนี้ต้นอยู่เฮือน
กินมา ดูกินเลย ดูต้องเที่ยวเบิ่ง
อืม
เป็นน้อง นี่
อืม
บา บายูแห้ง กินเป็น
เอาไปให้ยายจ๋ากินนะ
นะ
นี่เอาไปป้อนยายจ๋านะ
บ่บ่แม่บ่กิน
นี่แม่กินบ่นี่
บ่แม่บ่กิน แม่ขิว
ไม่กิน แต่ว่าอยู่ว่ากิน
เฮ้ยต้นกะ
อยู่ลองลองกินเบิ่ง
อืมพอล่องไหลหลอดเลยเด้อ
อ่าลองได้หลายโลด
ไอ้พัดนั่นล่อง
บ่อยู่กินละ
ให้ไม่จานพุ่น
แม่
บ่บ่แม่บ่กิน
นี่อันนี้จังบ่สม หมอมัน
เยอะเยอะยิ้มมาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเห็นมือเห็นมือ
กันรูนมือปอเลย
อย่าเฮ็ดตีแบบลูก วัดอิ่มหรือเปล่า
อืม
เนี่ยอร่อยจังเลย แน่นมากเลยครับ
อืม
โอ้โหนี่ครับ
อืม
อ้าว
ส้ม
เปรี้ยว
อืมพอเสียงเอาอีกครับ
นี่ครับ
คือเป็นหวานเนาะ
ส้ม พอเสียง พอเสียง บ๊ายบายสวัสดีครับ พอเสียงบ๊ายบายสวัสดีครับ เอากินอีกกันเอากินอีก โอ้
โอ้ย ไม่ใส่มัน
ส้มปะ อืม
แล้ว
อืมกดหน่อยนะ มาครับพี่น้อง อันนี้เก็บอยู่หลังบ้านนะครับ แจ่วก็ใส่กะปิ ใส่ต้นหอม ใส่กุ้งแห้ง อืม